สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ก็จะเอาผักลงกล่องนะคะ ได้เวลากำลังเติมน้ำใส่กล่องอยู่ เหลืออีกสักสามกล่อง หนึ่ง สอง สาม เราได้เวลาลงผักแล้ว ลงผักเสร็จเราก็จะทำความสะอาดท่อดักไขมันอีกนะคะ เพราะว่าไขมันจับกันเป็นก้อนเลย เราก็จะตักออกแล้วก็ล้างท่อต่อนะคะ งานวันนี้เยอะมาก ต้นผักสลัดเราต้นกล้า เราจะลงกล่องนะคะ ลงไว้ได้แปดกล่องวันนี้ ปลูกเอาไว้กิน เอาไว้ใส่ดอกข้าว เสร็จเรียบร้อย เหลืออยู่หกต้น เดี๋ยวหาที่ลงก่อน หาที่ตั้งกล่อง เหลืออีกหกต้น ต้นกล้า ก็ลงเสร็จแล้ว ด้านนี้ อันนี้จะเป็นเฮลใบหยิก เดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ยให้เขา เดี๋ยวเขาโตขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเก็บกินไปเรื่อยๆ อันนี้เก็บกินได้อีกนานเลย สองกล่อง เสร็จแล้วนะคะ เราเอาผักสลัดลงกล่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ งานวันนี้ ก็เสร็จจากตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นต่ออีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เจ็ด เจ็ด ที่ว่าแปด เจ็ดกล่องนะคะ เนี่ยกล่องนี้ เอาไว้เก็บกินได้อยู่กล่องหนึ่ง ด้านนี้ก็เป็นผักบุ้งกับผักพายนะคะ ผักพายเดี๋ยวจะเอาไปปลูก นี่ออกดอกแล้วเนี่ย ตอนเอามานี่คือต้นเขาแก่แล้วก็ให้คนงานเขาเกี่ยวขึ้นมาให้ เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำเนาะ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งแดง ก็จะปลูกไว้กิน ตรงนี้จะเคลียร์ไว้ จะลงพริก จะลงพริก สับวางลงพริก เนี่ยเหลืออยู่6ต้นเดี๋ยวหา ที่ปลูกก่อน นี่ก็กวางตุ้ง เดี๋ยวจะเพาะเพิ่มนะคะกวางตุ้งมีนิดเดียวเอง เนี่ยต้นมันปูเรายิ่งตัดยิ่งแตกเนี่ย งามๆ เนี่ยต้นพริกที่กล้าไว้กำลังขึ้น พริกกะเหรี่ยงนะคะ พาชมสวนวันนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สวัสดีจ้า เนี่ยงานถัดไป นี่เป็นไขมันเกาะเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวจะตักออกให้หมดเลยเพราะว่า โอ้โหกลิ่นนี่ก็ มา ก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราไม่ตักออกเดี๋ยว อ่างล้างจานอะไรของเรามันก็จะ ตันไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องล้าง เองไปจ้างเขามันแพง ตักใส่ถุงดำตรงนี้ ก่อนอื่นเราจะเอาไม้ โอ้โห ไขมัน เป็นก้อนเลยเราจะเอา ไม้แทงก่อนเพื่อว่าให้ไขมันเขาแตก โอ้โห เกาะกันเป็นก้อนเลย เกาะกันเป็นก้อนเลยเราก็จะเอา ไม้แทงออกแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเอาขันตักเข้าขึ้นมา ดูสินี่ไขมันทั้งนั้นเลย โอ้งานวันนี้ ดูสิไขมัน เติมพลังก่อนเติมพลังด้วยนมก่อนที่จะไป ล้างท่อดักไขมัน กลิ่นเขาก็ ใช้ได้เลย ปีหนึ่งก็ล้าง2 ครั้งนะคะ6 เดือนล้างทีหนึ่ง ดอกอัญชัน ทีนี้เราก็จะตักน้ำไปเทลงตรงท่อนี้ ขันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยว แล้วก็จะฉีดไขมันออกให้หมด แล้วก็จะตักน้ำตักไขมันขึ้นมาอีกรอบนึง นี่ตรงนี้เราก็จะแหย่เข้าไป กระทุ้งให้ไขมันเขาออกมา นี่คือเป็นท่อ มีไขมันออกมาเยอะเลย นี่จะเป็นท่อที่เราล้างถ้วยล้างจานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ล้างท่อ ปลูกผัก ล้างท่อ ล้างท่อดักไขมันแล้วก็เสร็จแล้วทีนี้ก็จะไปอาบน้ำนะคะ จะไปอาบน้ำสระผม โดนเส้นผมด้วยตอนที่ก้มตักลงตักอันนั้นอะ เหนื่อยเลย ก้มๆเงยๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีจ้า